ฤทธิ์นะคะจนเป็นผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Ruby ค่ะนะคะเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะกดแปดกดเก้าต้อนรับคุณเฉียบกิจพลสกุลการค่ะถ้าคุณเฉียบกิจพร้อมแล้วนะคะให้เกียรติรับไมค์ต่อจากอ้อมได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
มันติดทุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันของมันก่อนนะแป๊บนึงนะ เออเออ
สวัสดีสวัสดีครับ
ได้เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงไอ้แป๊บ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 
คุณอ้อนครับที่ให้โอกาสผมนะครับต้องขอบคุณโค้ชต้นด้วยที่ให้เกียรติเฉียบกริชนะครับได้มีโอกาสมาแบ่งปันสิ่งดีๆซึ่งมันหาโอกาสอย่างนี้ได้ยากมากนะครับ
โอ้
ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมเฉียบกฤช พลสกุลการครับปัจจุบันนี้อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก่อนหน้านี้อยู่กรุงเทพครับทำธุรกิจโรงพิมพ์อยู่นะครับและวันหนึ่งเนี่ยเราได้ทำ งานพิมพ์ซึ่งเราชอบและประทับใจมาตลอดทั้งชีวิตเราเราถนัดตรงนี้มาแต่ด้วยไม่ใช่กับเรื่องของบุญวาสนาด้วยนะครับสิ่งที่เราได้ ได้สัมผัสกับเรื่องเครือข่ายมันเป็นอะไรที่หอมหวานถ้าเราทำถูกต้องและสำเร็จขึ้นมานะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตนะครับ เปิดโอกาสผู้เปิดโอกาสให้ผมธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับซึ่งท่านเนี่ยสองผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ผู้แนะนำธุรกิจให้ผมเนี่ยเกิดเอมเมอรอนศิพัชชานะครับ ภูลหิรันธนกุลและอาจารย์ชินพันธ์ร่วมทวีนันทพงศ์นะครับสองผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ให้โอกาสกับผมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่ผมจะมีเวลาช่วงสั้นนิดเดียวนะครับที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆจริงๆแล้วก็จะบอกว่า เพื่อนๆหลายท่านที่เป็นคนใหม่นะครับผมบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสของท่านท่านพยายามที่จะ เอ่อเข้ามาฟังอันไหนที่เป็นจุดเด่นจุดอะไรจดได้ก็จดนะครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตเราได้จริงๆนะครับการที่เรา เอ่อได้เข้ามาลองแล้วผมลองผิดลองถูกมา ในระบบเครือข่ายเนี่ยสามสิบห้าปีแล้วนะฮะสามสิบกว่าปีเกือบสามสิบห้าปี แต่ว่าการลองผิดลองถูกเนี่ยมันเสียเวลากับการที่เราไม่รู้จริงนะครับแต่ถ้าท่านเข้ามาแล้วถ้ามีโอกาสนะครับท่านฟังข้อมูลวันนี้เนี่ยถือว่าท่านโชคดีที่สุดแล้วเพราะว่าผู้นำแต่ละท่านโดยเฉพาะแผนการตลาดเนี่ยง่ายที่สุดตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ สั้นง่ายสบายรวยนะครับอันนี้คือมั่นใจนะครับช่วงเวลาสิบห้านาทีนี้ผมอยากให้ท่านเนี่ยคนใหม่เนี่ยลองทบทวนดูว่าทุกท่านเนี่ยทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อตัวเองด้วยทำเพื่อครอบครัวด้วย นั้นอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ท่านจะต้องเสียเวลาทั้งชีวิตเหมือนกับผมนะครับปัจจุบันนี้ผมอายุหกสิบสามปีแล้วนะครับซึ่งเวลาจำกัดเนี่ยอย่างมากก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าปีนะก็คงไม่มากมายเวลาช่วงมันสั้นแล้วแต่ของท่านหลายท่านเนี่ยยังวัยรุ่นยังวัยที่ยังไม่มากไปผมถือว่าท่านยังมีโอกาสตั้งเยอะนะครับขอให้โอกาสตรงนั้นเนี่ยลองฟังทั้งหมดวันนี้นะสิบห้านาทีของผมเนี่ยจะให้มีคุณภาพที่สุดนะครับการทำเครือข่ายของผมเนี่ย ผมทำโรงพิมพ์มาสิบห้าปีนะครับทำเครือข่ายมาสามสิบกว่าปีเบ็ดเสร็จเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาช่วงสั้นนิดเดียวนั้นการสะสมการเรียนเครือข่ายต่างๆเนี่ยผมถือว่าผมทำเครือข่ายอินเตอร์มาก็มากมายแต่ว่าด้วยมันมี อุบัติเหตุซึ่งจริงแล้วคงไม่พูดที่นี้นะให้รู้ว่า มันเสียเวลาไปทั้งชีวิตเนี่ยเสียเวลาไปแล้ว แต่วันนี้ท่านได้เจอธุรกิจที่ดีเนี่ยผมอยากให้ท่านวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ท่านเจอเนี่ย และท่านประมวลมาเลยว่าผมขมวดมาเลยมีห้าข้อ ห้าข้อหลักนะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยจำไว้เลยว่าถ้าท่านสามารถเอาแต่ละข้อเนี่ยมาพิจารณาดูแล้วท่านสามารถประสบความสำเร็จใช้เวลาสั้นๆเหมือนกับผมที่เข้ามาในช่วงสั้นนิดเดียวผมก็สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆเป็นส่วนหนึ่งเรื่องประสบการณ์แต่จริงๆแล้วงานนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องประสบการณ์ก็ได้งานนี้ขึ้นอยู่กับว่าความตั้งใจการที่ท่านมีโค้ชต่างๆหรืออาจารย์ต่างๆที่มาสอนท่านเนี่ยท่านเชื่อฟังเลย ภายในระยะสั้นๆภายในหนึ่งเดือนท่านก็สำเร็จได้จริงๆอันนี้ผมยืนยันนะครับแต่ผมจะบอกว่าวันนี้นะครับผมต้องขอขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้เกียรติผมนะครับประเด็นสำคัญคือการที่เราจะรู้ว่าบริษัทดีไม่ดีครับผมอยากให้ดูประเด็นแรกคือเรื่องบริษัทนะครับบริษัทต้องมีความมั่นคง
ไม่ได้ ที่ไม่ทราบ
ถ้าท่านทำบริษัทไหน
ไม่ทราบทุก
ถ้าไม่มีความมั่นคงท่านอย่าเสี่ยง
แก่
เพราะว่าอะไรการที่บริษัทมั่นคงเนี่ยมันเป็นการที่เราจะมีอายุหรือว่าครอบครัวเราจะอยู่ได้นานแสนนานเช่นกันเพราะบริษัทมั่นคงการเงินบริษัท
แล้วแหละ
Top Up to Lead นะครับจุดทนจุดทุนจดทะเบียนยี่สิบ ยี่สิบล้านบาทจ่ายเต็มท่านลองดูบริษัทไหนที่ลงทุนขนาดนี้นะครับไม่มีหนี้สินเลยนะครับตั้งมาเกือบสิบปีปีนี้ปีที่สิบแล้วท่านลองคิดดูผมทำบางบริษัทเนี่ย สองสาม ปีเองแต่อยู่ไม่นานก็ล้มไปหรือเปลี่ยนแผนไปมันก็อยู่ไม่ได้แต่บริษัทนี้อยู่เกือบสิบปีแล้วความมั่นคงเนี่ยมันดูหลายๆประเด็นนะครับประเด็นที่ผมให้ดูคือการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เป็นหัวใจเลย ถ้าไม่จดทะเบียนนะท่านอย่าเสี่ยงหรือเป็นแค่ว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยเป็นการที่โปรโมทให้เราเข้าไปหลงเข้าไปนะครับซึ่งผมว่าต้องดูละเอียดมากกว่านี้การที่ท่านประธานนะครับท่านได้สร้างคฤหาสน์เนี่ยท่านลองคิดดูว่ามีที่ไหนเจ้าของบริษัทถ้าเป็นทุนต่างชาติแล้วมีกล้ามาลงทุนแบบนี้หรอกแต่นี่เป็นท่านเป็นคนไทยท่านรักคนไทยท่านมีแนวคิดที่มีปฏิฐานว่าจะช่วยคนไทยโดยเฉพาะคนรากหญ้าให้พ้นจากวิกฤตทางนี้ยิ่งวิกฤตโควิดเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบแต่ว่าในความคิดของท่านเนี่ยท่านต้องการช่วยให้คนรากหญ้ามี ธุรกิจเป็นของตัวเองที่เรียกแพลตฟอร์มซึ่งวันนี้ถ้าเราจะไปจดทะเบียนเป็นแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราต้องใช้ทุนทุนทรัพย์ค่อนข้างจะเยอะเลยแต่ว่าไม่เลยท่านไม่ต้องทำอะไรท่านแค่มาเป็นสมาชิกและท่านก็ลงทุนโดย เงินแค่หลักพัน แต่ท่านมีรายได้เป็นมหาศาลอันนี้ผมยืนยันนะครับเพราะผมได้แล้วผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือธุรกิจที่เริ่มต้นว่าเริ่มต้นบริษัทก็ดีแล้วนะครับและเราเราไม่ต้องมีอะไรออฟฟิศเราก็ท่านประธานก็ทำให้เราพร้อมหมดละ เราเข้าไปใช้มีที่ไหนท่านสร้างขึ้นมาให้พวกเราไปใช้ลองคิดดู ท่านไม่เคยหวงเลยนะครับเพียงแต่ท่านต้องการให้ทุกท่านเนี่ยมีความรับผิดชอบในการที่ช่วยสร้างสรรค์ประเทศไทยของเราเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตคนไทยทุกคนให้มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งคือเรื่องบริษัทแต่สิ่งสำคัญบริษัทจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีผู้นำหรือเจ้าของบริษัทที่ดีจริงๆ ถ้าวันนี้ถ้าท่านเจอเจ้าของที่ดีคือท่านประธานเนี่ย ท่านเสียสละทุกอย่าง นะครับทั้งเรื่องส่วนตัวของท่านเรื่องต่างๆทั้งที่ท่านมีรายได้เยอะมีเป็นเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งอ่ะ ทำไมท่านต้องมาลงทุนเอาเงินทั้งก้อนมาลงทุนตรงนี้ท่านอยู่เฉยๆก็ทำได้แต่นี่ท่านไม่เลยท่านคิดถึงคนรากหญ้าท่านคิดถึงคนที่ไม่มีโอกาสและท่านก็ลงทุนด้วยตัวท่านเองทั้งเจอประสบการณ์เลวร้ายท่านก็สามารถแก้ให้พวกเราหมดเลย เพียงพวกเราเข้ามามาต่อยอดบุญอันนี้ที่ช่วยกันให้เราประสบความสำเร็จได้เช่นกันซึ่งวันนี้ผมบอกตรงว่า จุดด้อยจุดเด่นจุดอะไรต่างๆที่ท่านมีประสบการณ์เครือข่ายมาทั้งชีวิตนะครับท่านเอาทั้งหมดเนี่ยมาประมวลมารวมกันหมดและมาเป็นบริษัท Top Up to Lead จุดด้อยต่างๆถึงจะไม่มีแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้น้อยมากแล้วนะครับจุดหลายๆจุดที่ท่านแก้ให้พวกเราเนี่ยครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่พวกเรามาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากๆเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นล้านคนนะครับลองคิดดูมันอยู่กันได้ยังไงถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีมาตรฐานในการที่ควบคุม ทุกคนมาจากคนละพ่อคนละพันแม่ซึ่งมารวมกันแล้วย่อมย่อมมีปัญหาแต่สิ่งที่เราผมเปิดใจที่สุดก็คือเรื่องการที่มีครูโค้ชต่างๆผู้เสียสละผู้สำเร็จแล้วให้โอกาสพวกเราช่วยสอนพวกเราทุกอย่างมาถึงแม้จะอายุตั้งหกเจ็ดสิบปีก็ยังสอนให้เราจนเป็นนะลองคิดดูและไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยท่านลองคิดดูสิว่าอันเนี้ยมันมีโอกาสที่บริษัทอื่นมีอย่างนี้หรือเปล่าผมการันตีว่าไม่มีหรอกครับหายากได้นะท่านเสียสละทุกๆอย่างเรื่องเดินเรื่องตามกฎหมายให้ถูกต้องจนผมถือว่าที่นี่ถูกต้องถูกกฎหมาย มีจริยธรรมมีคุณธรรมโดยเฉพาะการบริหารจัดการที่เรียกว่าธรรมาภิบาลซึ่งไม่มีบริษัทอื่นที่ทำแบบนี้นะครับผมยืนยันว่าผมทำบริษัทเครือข่ายอื่นมาผมจะรู้ว่าวันนี้ผมถือว่าโชคดีบั้นปลายชีวิตผมได้เจอบริษัทที่ดีๆแบบนี้ผมกล้ายืนยันว่าเป็น วินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงอันที่ผมต้องเรียนรู้กับมันและต้องสำเร็จให้ได้ถึงแม้การเริ่มเข้ามาเนี่ยถึงแม้เป็นการสำเร็จเล็กๆก็จริงแต่ว่ามีความสุขที่เราเจอบริษัทที่ดีแล้วนะครับประเด็นที่สองคือเรื่องสินค้านะครับผมอยากให้ดูเรื่องสินค้าแล้วกันสินค้าเนี่ยถ้าเราไปทำบริษัทเครือข่ายอื่นเนี่ยแน่นอนครับสินค้าจะเป็นสินค้าต้องมาขายของเรื่องอาหารเสริมต่างๆซึ่งวันนี้มันตกยุคไปแล้วการทำเครือข่ายถ้ามาขายสินค้าเนี่ยผมบอกตรงๆว่าถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้หรือดีแล้วคนก็ไม่กินต่อและวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจเข้ามาแล้วถามว่า ทุกคนพอใจที่จะซื้อสินค้าต่อไหม บางครั้งราคาก็เป็นส่วนหนึ่งการตัดสินใจบริษัทหรือสินค้ามีคุณภาพก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ผมบอกว่าวันนี้เราตัดไปเลยบริษัท Top Up Police ไม่ต้องการให้ท่านมาขายของพวกนี้ตัดไปเลยการตัดเรื่องการง้อของ้อตื้อขอตื้อต่างๆไม่มีละมีแต่ทำอย่างไรให้ทุกคนเนี่ยเป็นเทรนที่เราต้องการช่วยให้คนทุกคนประหยัดเข้ามาบริษัทนี้ต้องประหยัดอย่างเดียวประหยัดไม่พอได้เงินกลับมาใช้ในครอบครัวด้วยและต่อยอดให้พวกเรามีความสุขในการที่จะทำให้ครอบครัวเรามีเอ่อสมรรถมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะอะไรท่านเอาระบบของเรียกว่าแพลตฟอร์มซึ่งมีซอฟต์แวร์เป็นเสร็จไปจดทะเบียนนะตั้งแต่วันที่สิบมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตรงนั้นผ่านสคบผลทุกอย่างแล้วมีแต่เราเข้ามาเรามาเรียนรู้เราเข้าทำตามทุกอย่างแน่นอนครับทุกอย่างแน่นอนมันต้องมีการมีต้องมีความรู้ถ้าเราเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ง่ายไม่ยากและไม่พอเนี่ยท่านไม่ต้องเอามาง้อขอตื้อเพราะอะไร บริษัทไม่มีไม่มีนโยบายที่มาผิดสินค้ามาแข่งกับพวกท่านมีท่านเห็นว่าสินค้าตัวไหนดีท่านก็เอาเข้ามา ที ทู อาร์ ทันทีเอาเข้ามามาแบ่งปันมาขายและท่านก็ได้เงินกลับมาอีกด้วยเห็นไหมสินค้าก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ท่านจะมีท่านก็ถือว่าวันนี้ท่านถึงโชคดีที่มาเจอบริษัทที่มีครบทุกอย่างนะครับอันที่สามอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ท่านต้องฟังหลังจากที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดเรื่องแผนการตลาดแผนตลาดที่ง่ายที่สุดไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วผมการันตีเพราะผมทำมาแผนซับซ้อนยุ่งยากวุ่นวายหมกเม็ดเยอะแยะมีหรือไม่ไม่ใช่บริษัทเขาไม่ดีนะแต่เขาต้องการผลประโยชน์เข้าบริษัทให้มากที่สุดที่จะมากได้ แต่เมื่อบริษัทนี้ไม่ใช่เจ้านะเจ้าของบริษัททำอย่างไรให้พวกท่านเนี่ยมีรายได้เยอะไงท่านลงมาช่วยขนาดที่ว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ตามนี้ ท่านมาพูดแผนเองท่านมาบอกวิธีการได้เงินยังไงให้ได้มากที่สุดท่านเป็นคน ชูให้พวกเราได้เงินเยอะที่สุดมีบริษัทไหนทำงี้ วิธีการต่างๆดูภาพลักษณ์ของท่านที่ท่านรวยขนาดไหนดูท่านติดดินท่านแต่งตัวแบบ เพลนๆง่ายๆสบายๆท่านเป็นอะไรท่านก็ช่วยพวกเราถึงที่สุดท่านไม่เคยทิ้งใครอันนี้ผมกล้ายืนยันถึงแม้ว่าผมไม่ได้สัมผัสกับตัวท่านแต่ความรู้สึก ความรู้สึกว่าท่านเป็นคนอย่างนี้จริงๆเพราะท่านเสียสละมาเยอะแล้วนะครับในเรื่องแผนการตลาดเนี่ยผมบอกว่าวันนี้ จ่ายเร็วจ่ายแรง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจ่ายทุกวินาทีนาทีต่อวันต่อเดือนและต่อปีเนี่ยท่านได้ทุกครบ step เลยขอให้ท่านเชื่ออย่างเดียวผู้นำที่พาท่านมา upline ที่พาท่านมาท่านเชื่อโดยไม่มีอะไรข้อสงสัยท่านจะสำเร็จโดยไม่มีไม่มีว่าท่านจะไม่สำเร็จเข้ามาที่นี้ผมมั่นใจทุกคนมีโอกาสสำเร็จหมดครับเพียงแต่ท่านไม่เชื่อท่านเลยต้องออกจากธุรกิจนี้ไปนะรายได้มีทั้งสี่สี่ข้อที่เป็นหัวใจซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวก็คงมีรายละเอียดมากกว่านั้นแต่บอกว่ามันเป็นอะไรที่หวานหอมมากถ้าเมื่อท่านได้แล้วเฉพาะค่าลิขสิทธิ์ท่านขยันเท่าไหร่ท่านก็ได้มากเท่านั้นท่านขี้เกียจท่านก็ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาแต่สำคัญที่สุดผมถึงบอกว่าวันนี้เงินที่ไหนหาง่ายที่สุดในเรื่องธุรกิจเครือข่ายที่นี่ครับง่ายที่สุดผมเสียดายเวลามันน้อยมากนะครับผมอยากจะพูดถึงแผนบางข้อที่แบบมันได้เงินเยอะจริงๆแต่ว่าเวลาของเราเนี่ยมันน้อยมากนะครับน้อยมากจริงๆในการที่จะ แบ่งปันตรงนี้ให้ได้รายได้ที่ ที่ผมประทับใจที่สุดเพราะว่าในระยะสั้นๆเนี่ยถ้าเราสามารถทำตามระบบได้นะครับ เอ่อที่สิ่งที่เราจะได้ที่สุดคือสูงสุดนะครับคือ all sale สองเปอร์เซ็นต์ all sale สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่หมื่นสองหมื่นนะครับ มันเงินเป็นล้าน ผมบอกตรงเงินเป็นล้านเนี่ยในชีวิตเรายังไม่เคยจับเงินเป็นล้านเลยมาที่นี่ครับ upline เราหรือคนที่มาก่อนเราตอนนี้สองท่านจับไปแล้ว ท่านไปลอง ทำผิดทำถูกให้พวกเราและท่านก็รู้ว่าวันนี้สิ่งที่ท่านถูกเนี่ยท่านได้เงินเป็นล้าน ท่านก็พยายามชี้ทางให้พวกเรา ตรงไหนที่ดีเขาพยายามชี้ทางให้เราพวกเราเดินตามเลยรับรองท่านได้เหมือนผู้นำได้ผู้นำก็ไม่ได้ว่าต้องเก่งจบปริญญาตรงปริญญาตรีหรือปริญญาเอกไม่จำเป็นครับท่านก็ไม่ได้จบอะไรสูงมาแต่ท่านมองว่าวันนี้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขาวสะอาดที่ท่านเข้ามาทุกคนมีสิทธิ์ได้ทุกรายได้ทุกชั้นหมดเพียงแต่ท่านจะทำตามไหมถ้าท่านทำตามเมื่อไหร่ท่านได้แบบนั้นทุกอย่างผมได้ในอาจจะเล็กๆอยู่แต่ไม่เป็นไรครับทุกท่านมีสิทธิ์ได้เหมือนกันกับผมแต่วันนี้อย่าลืมนะครับอยู่ที่ท่านเลือกว่าไซส์ที่ท่านจะเลือกน่ะไซส์ไหนผมแนะนำว่าอย่าเอาไซส์เล็กเด็ดขาดถ้าท่านจะเอาเงินเป็นล้านหรือเป็นแสนเนี่ยถ้าท่านเอาไซส์เล็กเมื่อไหร่ท่านมีโอกาสทำได้ครับแต่ท่านต้องใช้เวลาถึง ห้าถึงสิบ ปีแต่ท่านใช้เวลาสั้นๆใช้ไซส์ที่ดีที่สุด เอ็กซ์ แอล ท่านจำคำว่า เอ็กซ์ แอล แล้วกัน ท่านใช้เวลาเหมือนท่าน ลงทุนครั้งเดียว และท่านได้กลับมาตลอดชีวิตและเงินอะไรต่อมีอะไรจะเข้ามาท่านเยอะแยะท่านลองคิดดูว่าลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตท่านมีแต่โกยอย่างเดียวนะฮะนั้นถึงบอกว่าวันนี้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่สวยงามมากรายได้ก็เยอะโบนัสธุรโบนัสธุรกรรมก็เช่นเดียวกันก็เยอะมากมายซึ่งวันนี้เดี๋ยวท่านจะได้ฟัง แผนซึ่งแบบสุดยอดมากที่ผมเนี่ยฟังเท่าไหร่ก็เป็นอะไรที่หวานหอมเป็นอะไรที่มีความคิดว่าวันหนึ่งเราต้องได้อยู่แล้วไม่เกินความสามารถเราถึงแม้เราอายุมากก็จริงเราก็ได้นะครับรายได้เนี่ยมีเยอะแยะที่ผมขอผ่านเลยนะครับแต่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราจะได้อีกต่อไปคือเรื่องอะไรเรื่องโอกาสนะครับโอกาสของเราเนี่ยวันนี้ผมบอกว่าไม่มีบริษัทนะยืนยันทั้งนั่งยันเลยว่าไม่มีบริษัทไหนที่จะให้โอกาสเราแบบนี้เลย ทุกนาทีรายได้เข้ามาต่อเป็น real time นาทีต่อนาทีท่านแนะนำคนไหนเงินเข้ามาตลอดเวลาท่านลองคิดดูมีบริษัทไหนที่จ่ายแบบนี้ ไม่มีครับผมยืนยันไม่มีครับมีแต่ว่าอาจจะมีสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนเป็นไปได้นะครับข้อสุดท้ายที่เราอย่าลืมนะครับ วันนี้วัฒนธรรมที่เนี่ยดีมากองค์กรที่ดีที่สุดในบริษัท Power to Live เนี่ยผมบอกว่า ผมยอมรับว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นคนเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องเสียสละช่วยทุกท่านเช่นกันวันนี้เพียงเป็นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เข้ามาใหม่แต่ผมมองว่าธุรกิจที่ดีเราต้องบอกต่อให้ได้บอกให้ทุกคนรู้ว่าบริษัทนี้ดีมากๆไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเดินและทำตามผู้นำสำคัญและท่านสำเร็จแล้วท่านรู้เปล่าว่าผู้นำได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวมาเนี่ยสนุกมีความสุขหมดวันนั้นเป็นของพวกเราบ้างนะเราต้องทำตามเชื่อว่าสิ่งต่างที่เราทำวันนี้มันสร้างเหมือนเราหย่อนเมล็ดพืชลงไปรากมันชอนชัยไปวันนั้นเราจะได้กินผลลัพธ์ของเรา ทำวันนี้ให้ดีที่สุดและเชื่อฟังผู้นำผู้นำทุกคนที่นี้ดีที่สุดแล้วไม่มีที่ไหนจะดีเท่านี้ผมกล้ายืนยันวันนี้ผมเวลามันเกินไปหนึ่งนาทีนะครับขอบคุณมากที่ให้ให้โอกาสเจียบกฤษมีโอกาสได้ปันปันเอ่อแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้นะครับมีโอกาสอื่นผมจะมาแบ่งปันให้มันกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณคุณเฉียบกิจมากๆนะคะที่มาเปิดใจนะคะความรู้สึกลึกๆของตัวเองนะคะที่ได้รับโอกาสนะคะแล้วก็เป็นผู้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะท่านอยากให้ทุกคนนะคะได้รับโอกาสเหมือนเช่นเดียวกับท่านนะคะวันนี้นะคะเป็นโอกาสของทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศบรรยากาศแบบนี้นะคะกราบขอบคุณคุณเฉียบกิจมากๆค่ะ